สวัสดีครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ 0816346561 094-4353584 นะครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับ วิธีการตั้งสายพานเครื่องปั่นน้ำแข็งเกล็ดหิมะนะครับ ปั่นน้ำจิ้มปั่นใบกระท่อมนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนะครับ คือประแจเบอร์ 22 นะครับ ใช้แค่ตัวเดียวนะครับ ปลายอย่าให้หย่อนนะครับ ตัวบนไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะตัวบนมันจะเป็นตัวล็อกนะครับ เราจะขันตัวล่างไปทางซ้ายมือ สองข้างให้มันเท่ากัน ทำไมสายพานยังอยู่เท่าเดิมนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ทำไมไม่ลงมานะครับ สังเกตนะครับ เนี่ยเขี้ยวตรงแท่นนะครับ มอเตอร์นะครับ มันไปเกาะอยู่บนนะครับ เกลียวของน็อตนะครับ เราก็ใช้อะไรเคาะลงมาหน่อยนะครับ นี่ครับลงมาแล้ว เคาะไปเบาๆนะครับ ไม่ต้องเคาะแรงนะครับ นี่ครับ พอลงมาแล้วปุ๊บนี่ครับหย่อนแล้วนี่คือหย่อนเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมครับ เราจะทำไงถ้าตรงนี้เราโอเคแล้วนะครับ ก็คือไขตัวบนเข้ามา ไขตัวบนเข้ามาให้สุด ปึ๊บปึ๊บแล้วไขตัวล่างให้สุดปึ๊บให้มันชนกันนะครับ ให้สุดให้ชนกัน อันนี้คือล็อกแล้วนะครับแล้วเราก็เอาประแจเบอร์ 22 นะครับ ย้ำให้แน่นทั้ง 4 ตัวเลยนะครับ ย้ำจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ อ่ะ